การปฏิบัติของเราทำแบบสบายๆ จิตใจเราไม่ต้องไปรู้สึกเมื่อไหร่ฉันจะต้องทำได้ เมื่อไหร่ฉันจะต้องอย่างนั้น เมื่อไหร่ฉันจะต้องได้แบบนี้ เราทำตามพระบอก พระท่านบอกแบบไหน เราก็ทำแบบนั้น สมาธินั่งไม่ได้ ก็ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าศีลเรายังรักษาไม่ได้เลย เราจะรัก เราจะเข้าสมาธิได้ยังไง พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เมื่อเรามีศีลบริสุทธิ์ สมาธิจึงบริสุทธิ์ เมื่อเรามีสมาธิบริสุทธิ์ ปัญญาจึงจะเกิด เราจะไปนั่งสมาธิเอาเป็นเอาตาย แต่ศีลของเราไม่เคยบริสุทธิ์เลย สมาธิตรงนี้ก็ไม่สามารถเกิดปัญญาได้ หรือคนที่นั่งสมาธิได้ดี แต่พื้นฐานของศีลไม่บริสุทธิ์ จะไปคิดถึงปัญญาได้นั้น มันก็ยาก มันก็จะกลายเป็นจำเขามา จำสิ่งที่ท่านสอนมา แล้วก็มาสอนจิต บางคนลัดเอาบอกว่า พระท่านสอนแบบนี้ เราก็คิดเอาเลย ว่าร่างกายมันเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ร่างกายมันเป็นทุกข์ไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา แต่พอย้อนถามกลับไป ศีลบริสุทธิ์หรือยัง ยัง สมาธิที่เป็นสัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่น ไม่ใช่นั่งสมาธิเหมือนหัวตอ แล้วก็บอกว่านั่งสองชั่วโมงดี สามชั่วโมงดี อันเนี้ยมันเป็นของเด็กเล่น เราก็ทำได้ ทุกคนก็ทำได้ แต่พอออกจากสมาธิแล้วทำไมจิตของเรามันยังเกิดรักโลภโกรธหลงอยู่ อันนี้เราต้องถามตัวเอง การมีสมาธิที่ถูกต้องคือเห็นอารมณ์จิตในขณะนั้นตามความเป็นจริงในอารมณ์ปัจจุบัน ไม่ใช่ไปนั่งสมาธิแล้วบอกว่าเออตอนนี้เราไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง ตัดกิเลสตัณหาอุปทานอะไรได้แล้ว ฉันเก่งแล้ว ฉันมีมานะขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่ การที่เราจะมีสมาธิที่ถูกต้อง นั่นก็คือเมื่อใดอารมณ์เกิดขึ้น เวลาความโกรธมันเกิดขึ้น เราตั้งมั่นเห็นอารมณ์โกรธไหม เราเห็นไหมว่ามันเป็นแบบไหน มันจะเพียงพล้ำทำให้เราพลั้งเผลอออกไปทางกายวาจาใจ เราสู้มันได้ไหม หรือเราจะยอมให้มันเผลอออกมาทางทวารทั้งสาม อันนี้ต่างหาก เราเห็นไหมมันตามความเป็นจริงว่าโกรธมันเกิดขึ้นได้ โกรธมันเกิดขึ้นจริง และโกรธก็ดับไปจริงๆ โดยที่เราไม่ได้ไปบังคับบัญชาอะไรมันเลย มันเป็นของมันแบบนั้น อันนี้ต่างหากที่เราจะต้องมองในการเจริญสมาธิของเรา ดังนั้นที่อยากจะฝากนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนรักษาศีล โดยการรู้กฎของศีล ไม่ใช่ท่องศีล เราต้องรู้ว่าศีลที่เรารักษาเพื่ออะไร เพื่อเราจะไม่อยากมารับกรรมแบบนี้ ไม่อยากกลับมาเกิดแบบนี้อีก กลับมาเกิดแบบนี้ เราก็ต้องมารับความทุกข์แบบนี้อีก มันหนีไม่ได้ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่ามันหนีไม่ได้ เกิดมาก็พร้อมกับความแก่ ความเจ็บไข้ไม่สบาย และก็พร้อมความตาย พร้อมความพลัดพราก ไม่มีใครบนโลกนี้หนีได้ ดังนั้นอยากจะกลับมาเกิดอีกไหม ถ้าไม่อยากกลับมาเกิด ก็ต้องรักษาศีลยิ่งชีพ เมื่อรักษาศีลยิ่งชีพก็จะเกิดสมาธิ สมาธิที่เป็นสมาธิของจริง ในการเห็นอารมณ์ของจริง แต่การนั่งสมาธิของเราที่นั่งตามเวลา นั่งตามรูปแบบ เราก็นั่งไปเพื่อ ใช้เป็นกำลังจิต เป็นการพักผ่อน อันนั้นทำได้ แต่สมาธิตรงนั้นจะเป็นแรงหนุน แรงฐาน เพื่อให้เกิดสมาธิในอารมณ์ปัจจุบันของเรา มีความเฉียบแหลมมากขึ้น และสุดท้ายปัญญาจะเกิดเอง ทุกคนจะเห็นเอง ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันว่าเมื่อไหร่ฉันจะเห็น เมื่อไหร่ฉันจะเข้าใจ ไม่ต้อง เพียงแต่เราทำเหตุให้ถูกให้ตรง ทำศีลให้ถูกให้ตรง สมาธิที่ถูกต้องจะเกิดเอง